เพื่อนโสดไหมโสดวะเฮ้ยอย่าเพิ่งหัวดิฮะโอ้ย สวัสดีพี่จิ๊บนะครับ มีใครบ้าง ผมชื่ออะไร ผมชื่ออย่างระบาด ชื่อหำตรงแล้ว กดให้ไม่หยุดเลยขอบคุณครับอันนี้ใครเนี่ย เมื่อกี้ใครให้ดอกกุหลาบ มันดูไงอ่ะ
นี่ไงเป็น
ไม่เมื่อกี้เหมือนพี่อะไรนี่แหละ นี่ไง เนี่ย พี่อะไรวะ เหมือนนักแสดงวะ
ไอ้ไรตัวกัน
เบิ่งว่าทันเดี๋ยวเบิ่งใส่วะ โอ
ต้องพยายาม้
ทำท่าเป็นว่าหูจัก อ๋อ แกสิพี่ยังวะ <laughs> พี่หรือน้องโอมก็ไม่รู้นะแต่โอมให้เกียรติเรียกพี่ก่อน สวัสดีครับ กูอ่านภาษาอังกฤษบอกเพื่อนโอมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกทักทายพี่ทุกคนครับ
ไหนจะอ่านให้
<laughs> ลุงหลัว แกชื่อพี่อะไรวะกูเคยเจออยู่
เออ
สวัสดี กิ๊กออฟสเตทฟันนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นแฟนคลับออฟสเตทฟันก็มาพี่ อะไร พี่ยุ้ย
น้องแคทค่ะ
พี่อะไรวะที่เล่น MV อ่ะ ผมจำไม่ได้ จะไปหาแคปลงเด้อพี่ยุ้ยเดี๋ยวมาเครียดโอมเด้อโอมบอกเลยนะคือ อะไรนะครับ พี่แกมยุ้ยไม่ใช่ พี่คนเมื่อกี้อ่ะ โอมจับนี่ไง
จำรุ่นได้ไหม
นี่แกชื่ออะไรวะ พี่ซื้อหยังเนี่ย
<laughs> ถามมึงสิ
เดี๋ยว พี่ผมสั้นๆน่ะ สวัสดีพี่แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ตรงนี้ก็พังเหมือนกัน
อืม
นี่ไหม
อีล่าสุดแหม่
บหูกูอ่านบอก อ๋อพี่มิมี่ เออแมน พี่มิมี่ แกเล่น MV เพลงไหนวะ เคยฟังว่าเขาเกียร์มาแม่นบ่ผมบอกถือบ่เพลงนี้บ่เอ่ย
เฮ้ย
แมน มันขาวเพราะฟิลเตอร์ครับ เอาฟิลเตอร์แบบปกติไปละ
อืม
<laughs> เอาบ่
ดีมั้ง
บ่ดีมั้งดิ เธอกินข้าวยัง ยังไม่กินครับอ๋อกับยังไม่ได้กินข้าวขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะครับ ไปทำอะไรมา เจ๊ป๊อปเอารองเท้ามาคืนผมด้วยนะ พี่ว่าจะยืมเฉยๆต้องเอามาคืนด้วย อ่ะแนะนำตัวดู บอกแบบทหาร
ยกปุ๊บ ถึงสอง
งูครับผมจะมีเพื่อนไม่กี่คนครับมีคนนี้แล้วก็มีคนหนึ่ง อยู่กันน่าจะประมาณ 3-4 คนครับอันคนนี้ก็น่าจะปลดมือใดอีก
เปิด 29
29นี่จะถึงครับ อมโสดไหมมันก็ขึ้นอยู่ที่คนถามครับ
นี่
<laughs> บ่มีใครคบติ อ๋อคำถามเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่มีใครคบเพื่อนเขาจะปลดหมดแล้ว ส่วนมากมันจะเป็น6 เดือนใช่ป่ะกับปีหนึ่ง
ใช่ใช่
มีโอมอย่าเล่นรอดมาผู้เดียว2 ปีครับ
ปกติเขาได้ออกสนามอยู่2 ปี
นี่ สรุปเพื่อนชื่ออะไรบอก ซื้อเพื่อนไป
ชื่อฟิล์มครับ
ฟิล์มโสดปะ
ขึ้นอยู่กับคนถามแล้วนี่มันขึ้นอยู่กับคนถามแล้ว
เปิดรับดิ เฟซหรืออะไรมีไลน์ไหม
อ่า ไอจีไอจีไอจี
ไอจีเหรอไอจีอะไร ฟิล์มพี่โสดครับ <laughs> จองมันเอาบอกเอาอ่านคอมเมนต์เอา
โสดเมียหนึ่งดิ
ไม่โสดแน่ๆสวัสดีพี่พลอยนะครับ
โสดครับโสด
เฮ้ยพี่มิมี่เนี่ยเพื่อนผมโสดแล้วเนี่ย ที่ไว้เนี่ย โอมเราโสดนะ โสดแน่ๆเลยไม่โสดแน่ๆเลยโสดว่ามึงกับบอกเพื่อนตี้
โสดครับ โสดลูกสามขายังโหด
สวัสดีครับจีบเพื่อนหน่อย ตามสบายเลยครับเพื่อนโอมมีแต่คนหล่อๆเลย ดู
หลักฐาน
กูก็ขี้เดียจมึงเดี๋ยววะ
แคปหลักฐานแป๊บ
กำลังใจในการทำงานหน่อยสู้ๆนะครับพี่
สดใส
สดใส ชื่ออะไรวะ จำหัวไปเลย แล้วผมจำได้อยู่แต่ผมคิดชื่ออยู่
จีบโอมได้เปล่า
หมวดโสดลูกสอง <laughs> ลูกสองก็โสด โสดครับถามทำไมอ๋อจะจีบเหรอ สวัสดีคุณอีทนะครับ <laughs> จำได้อยู่พี่กระต่ายบอกไปซื่อนี่ครับ จีบได้ตี ไม่บอก ใครอ่ะขอบคุณครับของขวัญนะครับ โอมดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลยใช่ไหม ใช่ไหมพี่แคท พี่ฟิล์มโสดเหรอคะโอ้ยเลิกพูดเรื่องนี้ครับ
เออเลิกเลิกครับให้มันผ่านๆเลยครับ
จะมาจีบกันได้ไรยังไงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวบอกโอ้มันกระดาผมอีก
มันเป็นเพราะอันนี้เฉยๆครับ มันเป็นเพราะฟิลเตอร์สื่อดอกมันเลยแบบเป็นขาวๆลองให้ผมใส่กล้องสดเบิ่งบ่ อ่ะจะไปอีกก็ได้พี่แต่ว่าเราก็ต้องก้มเบิ่ง
กินน้ำบ่ก่อนกินน้ำบ่
กิน
ว่าเป็นไรเอ้ากินน้ำ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังสักพักก่อน โอมีหลายเพลงเลยด้วยครับ เพลงทหารก็มีที่มอบให้พี่อีกหนึ่งเพลง
ไม่ได้
แล้วก็มีเพลงเร็วส่วนมากในพอ ปีหน้าน่าจะเป็นเพลงเร็วทั้งหมด แล้วก็มีเพลงช้าอยู่ครับ ฝากพี่รอติดตามด้วยนะครับ คิดถึงเหมือนกันครับ มันอยู่ในข่ายเนี่ยมันหนาวมันถามว่ามันหนาวไหมมันก็หนาวครับแต่ว่ามันต้องอาบน้ำแต่เช้าแม่นวะเพราะอาบทีละตีใดตีห้าครึ่งบ่
ใช่ ตีห้า
ตี 5:30ถึง6 โมงครับต้องอาบน้ำมันเลยหนาวครับ พลทหารได้ลาวอีกเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะครับ น่าจะเร็วๆนี้ ถ้าคนรู้แล้วก็บอกหน่อย <laughs> พี่โอมร้องเพลงให้ฟังหน่อย โอม mini heart กับยิ้มหวานๆหน่อย สู้ๆครับ21ไม่โอมไม่ได้กลับ21เนี่ย ปีใหม่เราจะหยุด ปีใหม่ว่าจะกลับอยู่ครับเดี๋ยวขอดูก่อน แล้วเจอกัน28ใช่ไหมรับช่อผมน่าจะเลื่อนครับน่าจะไปรับ29เดี๋ยวดูอีกทีก่อนครับ ทหารดูแลตัวเองดีๆนะเป็นหา รักนะ9 บาททำไมต้องรักนะ9 บาท เป็นอย่างวะ
อืม
เป็นอย่างต้องรักนะ9 บาท
คำศัพท์ไม่บอก
ทำไมมันต้องรักนะ9 บาทครับพี่ฟ้าใสมาสวัสดีพี่ฟ้าใสนะครับนี่เพื่อนผมหล่อไหมพี่ฟ้าชอบไหม ฟิล์มหำตงฉายาแก้ผ้าอาบน้ำ
ว่าที่ เอาอ่ะเน็ต9 บาท สายยา9 บาท
เวลาทำงานอีกเมื่อไหร่เนาะ ยังไม่ทันหูครับพี่เดี๋ยวเรารอก่อนนะไม่ต้องรีบชอบ30โอมาคอน โอมอยากไปอยู่ครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีก่อนเดี๋ยวโอมบอกนะ
9 บาท
เน็ต 9 บาทไหม
ฮัก ฮักฮักเก้าฮักฮักนะ9 บาทคือเน็ต9 บาทนะ
บ้าเหรอจ่ายค่าเน็ตอยู่
<laughs>
นุกปลายหวาน อะไร พี่โอมคิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันครับ รอเวลาทำงานอยู่นะพลทหาร ได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่ๆทุกคน
คนดูกี่คนแล้วนะ
เพื่อนชื่ออะไรพี่ชื่อพลอยโสดบอกไปชื่ออะไร
ชื่อฟิล์มครับ
ฟิล์ม
โสดเหมือนกันครับ
บ่ได้ <laughs> ฟิล์ม อะไร อ่านมาทำงานซอยกูตี้
มันเร็วปานนั้นเนาะ
ขอบคุณครับซุกี้จากพี่สาวนะครับ คุณพี่อีฟนะครับหรือคุณอีฟ จะใครเป็นพี่เป็นน้องดอกอมก็บอกไปเนาะ แต่อมจำหน้าได้ทุกคนนะแต่บางทีก็จำชื่อไม่ได้ว่าใครชื่ออะไรบ้าง ใดๆคือเพื่อนหล่อมากเอ้ยไป ไป ออกไปเลยผู้ใดยอมมูนี่ออกไป
นั่น
มาตอบว่าเบิงมึงออกไปด้วยนี่
<laughs> ด่ากูเหรอ
มึงออกไปด้วยนี่
ใจเย็นเพื่อน เหลือกันแค่นี้นะ
เอ้ย ว่าเรียนครับเพื่อนกันโสดลูกติด3ครับ
เว้ยบอกไป โอ้มีดอกครับ
เพื่อนพี่โอมหล่อมากงอนแล้วหนึ่ง แกงเพื่อนพูดเล่นครับอยู่ด้วยกันไม่กี่คน 2-3 คน ไอ้มันแค่มานอนไปตลาด อะไรนะเซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์ขึ้นคอน
พร้อมเลี้ยงยัง
สักคอนหน่อยพี่โอม
พร้อม เลี้ยงลูกให้ค่ะ
เซอร์ไพรส์ขึ้นคอนเหรอครับโอมจะไม่เซอร์ไพรส์หรอกแต่โอมจะบอกดีๆแต่ให้ทุกอย่างมันลงตัวกว่านี้ก่อนครับมันยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่เดี๋ยวถ้าขอทางค่ายได้เดี๋ยวโอมจะไปร้องเพลงให้ฟังนะก็อย่าลืมกันก็พอนะครับ น่าอีกจะ ไม่นานหรือนานอยู่ก็ไม่รู้ก็ดูกันไปก่อนครับช่วงนี้มันก็โควิดอยู่พี่ๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากโอมพรชนะและฟิล์มทำตก
ก่อนสเนะ
พรชนะ รอนะขอบคุณครับ รอฟังโอมหลงเนื้อเพลงนะครับเพลงที่โอมจะลืมเพลงแรกคือเพลงหลงหัวปักหัวปั๊ม โอมพูดจริง <laughs> มือที่สามนี้ไม่ลืมเป๊ะอยู่ ทานเกียนสั่งแฟนก็เป๊ะอยู่เพลงใหม่ก็เป๊ะอยู่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพลงใหม่มีแล้วตอนนี้ที่ทำอยู่น่าจะ6เพลงครับ ฝากพี่ๆรอติดตามด้วยนะครับ รอเสมอนะโอมขอบคุณครับถ้าโอมปล่อยเพลงออกมาพี่ๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะ งวดเมื่อกี้ถูกหวยไหมครับแต่ เลขทะเบียนรถโอมมันออกเกือบทุกงวดนะครับพี่ๆไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันออกแต่38ใช่ปะ38งวดที่แล้ว83กับ
วนอยู่นี่แหละ วนอยู่ 3 กับ8
35 แล้วทะเบียนรถโอมมันมีทุกตัวเลยครับ โอมก็ถูกนะครับงวดที่แล้วถูกอะไรวะ
ถูกหวย
ถูกกิน <laughs> รอปั่นวิวขอบคุณครับสวัสดีพี่ส้มโอนะครับ กี่เพลงก็ฟัง น่ารักมากพี่พลอยพี่ส้มโอพี่อะไรบ้าง รวมๆหลายๆคนเลยครับที่ผมจำได้ พี่ๆบางคนที่โอมกลับไปงานวันเกิดบ่ได้เนาะคุยเว้าอันนึงซุมึงฟังเลยเพื่อน
อืม ว่า
ทั้งๆที่กูบ่ได้ฮู้จักเพิ่นแบบโดยการส่วนตัวเลยกูก็เพิ่งแบบมีคนฮู้จักประมาณปี2ปีที่แล้ว
อืม
แล้วมึงคิดบ่ว่างานวันเกิดนี่มันสิมีคนไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้เฮาหลายปานนี้แบบเพิ่นบางคนก็ ไปทำบุญต่างจังหวัดแบบนี้
อืม
บางคนก็ไปวัดไปปล่อยปลาไปหยังให้กูมึงว่ามันสิ
เรียกว่า
เป็นจั่งใดเอา
ซึ้งใจแทนนะเนี่ย
อย่าให้ติล่ะเพื่อนเอ้ย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก คนรอไม่ทิ้ง สักท่อนเนอะเอากีตาร์มาดูฟิล์ม สักท่อนต้องสักท่อนแล้วแหละ
สักท่อนหรือสักทอด
คนฝึกบ่ท้อ บ่หามเลยบ่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คนฝึกบ่ คนฝึกบ่ท้อคนรออย่าทิ้งอ้ายเด้อว่าเจ้าอย่าเพ้อปันใจให้ชายคนใหม่คนฝึกบ่ท้อคนรออย่าหนีไปไสใส่กอดหัวใจ เก็บใจไว้เพื่อรอ ฝึกเสร็จแล้วคงได้พออยากจะขอให้เจ้ารอ เดินนางเด้อ อย่าเพ้อไปฮักไผ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ ลองไปอีกนิดนึงมันก็จบตัว <laughs> มันมีเพลงเร็วเพลงเร็วอีกเพลงนึง พี่จำที่โอมโพสใน Facebook ได้ไหมแคปชั่นเมื่อคืนมันเป็นเพลงใหม่โอมนะ เปิดแอปพลิเคชันให้ผมนำแน่ รู้ตนแน่แม่แพ้คนของกันอีหลี แม่นบ่วะ บ่ได้ลองโดนละ
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน ก็ เพลงนี้มันเป็นเพลงเร็วนะครับน่าจะสนุกอยู่เพราะว่ามันเล่าเรื่องถึงว่าเขาแอปใดกะมีแต่
มีแต่ช้ำมีแต่เจ็บ
มีแต่ช้ำแบบมีแต่เห็นพอแต่คนมีครู เพลงนี้โอมสั่งเขียนขึ้นเองนะครับแอปพลิเคชันเนี่ย เพราะว่าเข้าแอปไหนก็มีแต่เจอคนรักกันแบบนี้เข้า Facebook กับพอแต่คนฮักกันเป็นอย่างเขาคือบ่สมหวังเข้า TikTok เอากับพอแต่คนแบบ
ลงรูปคู่ลง
แมน มันขึ้นต้นด้วยอะไรเปิดแอป TikTok ก็ เรามันคนโสด ร้องแค่นี้พอ กับอีกเพลงหนึ่งเคยฟังบ่ เห็นว่ากระต้มไข่เป็นอยู่เด้
เขียนขึ้นจากชีวิตจริงนะครับ
เห็นว่ากระต้มไข่เป็นอยู่เด้ กูลองกันละมึงบอกกูเพลงนี้ เพลงนี้กูชอบมากชอบมากครับเพลงนี้ รอฟังทุกวันเลย
มันมีคนแล้ว
ขอบคุณครับ มันแจ้งเตือนอย่างล่ะ มันให้เศร้าไหลบ่จังเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ฟิล์ม
อะไร
อะไรพี่ฟิล์มเลี้ยงขนม ค่าปิดปากอะไร
ฮะ
ไม่เข้าใจ
ร้านกูเหรอวะ ใช่ร้านกูแหละ
โอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้วไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ยังไม่ลืมน้องชายคนนี้ไปไหน แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าสำหรับวันนี้ก็ ผมจะไปทำธุระแล้วครับน่าจะไป ทำความสะอาดมั้งเอ้ยไม่ใช่รอกินข้าว เพราะว่าอยู่นี่มันกินข้าวตั้งแต่ 6:45 กินตอนเช้านะครับแล้วก็เที่ยง 45ก็กินตอนเที่ยงแล้วก็
สี่โมงสี่
4:50 นะ
เออ
ใช่ 4:50 ก็กินข้าวเย็นนะครับแต่ส่วนมากโอมก็ไม่ค่อยทานหรอกเพราะว่าตอนเช้านี่โอมจะไม่กินเลยเพราะว่ามันกินแต่เช้าเกินเนาะ
มาสี่โมงห้าสิบ ใช่
แล้วก็ตอนเย็นก็ยังไม่กินเพราะว่ามัน เกิดตะเวนอยู่ไหมกันโนตามภาษาชาวบ้านเพราะว่าอยู่ข้างนอกโอมก็กินอีกทีก็
เนี่ย กินเป็นเวลาเนี่ย
กินเป็นเวลา มัน ถึงอยู่นานแล้วอยู่นี่6 เดือนมันยังปรับตัวไม่ได้ครับในการทานข้าวอะไรหลายๆอย่างผอมแล้วไม่ได้ผอมนะเราเปิดพุงให้ดู <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันไว้แล้วสดหน้าและสดนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว